พี่น้องที่รักทุกท่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เป็นห่วงเราเหลือเกิน ว่าจะมีบาปหนึ่ง มาประสบกับพวกเรา ท่านนบีใช้คำว่าฉันกลัวเหลือเกิน ที่บาปนั้นจะประสบกับพวกท่านทั้งหลาย หมายถึงอุมมะประชาชาติทั้งหมด และบาปนั้นคืออะไรที่ท่านนบีกังวล และกลัวเหลือเกินว่าจะประสบกับพวกเรา ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับในหะดีษบทหนึ่ง นบีบอกว่า อัควะฟุมาอะคอฟุอะลัยกุมุชชิรกุลอัศกร ฉันกลัวเหลือเกินกลัวมากๆว่าจะประสบกับพวกท่านทั้งหลายถึงความอันตรายนี้ และบรรดาซอฮาบะห์นะครับ ก็ได้ ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงสิ่งที่ท่านนบีกำลังกังวล เพราะท่านนบีบอกว่าสิ่งที่ท่านนบีกลัวว่าจะประสบกับพวกเราเนี่ยก็คืออัชชิรกุลอัศกร ชิริกเล็กที่อันตรายยิ่ง ถึงแม้ว่ามันจะชื่อว่าชิริกเล็ก แต่ผลของมันณวันกิยามะห์นั้น มันอันตรายยิ่ง จนกระทั่งท่านนบีมากล่าวไว้ในหะดีษบทนี้ว่ากลัวเหลือเกินว่าชิริกเล็กเนี่ย มันจะประสบกับพวกท่าน ซอฮาบะห์ ฟังเช่นนี้แล้วเนี่ยนะครับก็เลยรู้สึก อยากรู้ขึ้นมาทันทีเพื่อที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้ตัวเองตกอยู่ กับบาปที่นบีได้พูดถึง และบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่าวะมัชชิรกุลอัศกร แล้วชิริกเล็กที่ท่านนบีบอกเนี่ยมันคืออะไรครับนบีก็บอกว่า กอละอัรริยะ มันคือการโอ้อวด มันคือการโอ้อวด เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ สภาพของคนโอ้อวดในวันกิยามะห์เนี่ย อัลลอฮฺตรัสว่า อิซาจุซิยันนาซุบิอะมาลิฮิม เมื่อ บรรดามนุษย์ทั้งหลาย ได้รับการตอบแทนการงานของพวกเขาแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะมากล่าวกับคนที่ชอบโอ้อวดว่า อิซฮาบูอิลัลลซีนะกุนตุมตุรออูนะฟิดดุนยา สำหรับพวกเจ้าเนี่ยอย่ามาเอาความดีจากข้า ให้พวกเจ้าทั้งหลายจงไปเอากับคนที่พวกเจ้า จงไปเอาผลบุญจากคนที่พวกเจ้าเคยอวดเขาเอาไว้ ไม่ต้องมาเอาจากข้า ในดุนยาเคยอวดอะไรใครไว้ เคยอยากจะให้ใครชมเอาไว้ ใครอยากเคยอยากจะทำให้ใครเห็น เพื่อเขาจะได้พูดถึง เยินยอ ให้ชื่นชมไปเอากับพวกเขาไปเอาผลบุญจากพวกเขา ฮันตะจิดูนะอินดะฮุมจะซาแล้วไปดูสิเขาให้การตอบแทนพวกเจ้าได้ไหม คำถามนี้นะครับในสำนวนกุรอานเนี่ยเรียกว่า อันอิสติฟฮาม อัตตักรีรี ถามเพื่อให้ยอมจำนน ไม่ใช่ถามหาคำตอบ เพราะสุดท้ายแล้วคำตอบที่เราจะตอบกับอัลลอฮ์ก็คือว่าไม่มีใครให้ได้นอกจากอัลลอฮ์ เป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะให้อัลลอฮ์บอกว่าไปดูซิเขาให้อะไรคุณได้บ้าง แต่ณวันนั้นคำถามที่เราถูกถามเนี่ยกลับมาแก้ตัวได้ไหม กลับมาแก้ตัวไม่ได้ เพราะมันคือวันกิยามะห์แล้ว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะจัดการกับคนที่ชอบโอ้อวด อัลลอฮ์จะไม่ตอบแทนสิ่งใดๆให้กับเขา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวเกี่ยวกับการโอ้อวดเนี่ย ว่ามันเป็นชิริกหนึ่งในการตั้งภาคี ระดับเล็ก พี่น้องครับอย่าเข้าใจคำว่า คำว่าชิริกเล็กแปลว่าบาปเล็กชิริกใหญ่แปลว่าบาปใหญ่ไม่ใช่ นั่นคือความเข้าใจผิดมหันต์แต่การที่อัลลอฮ์และก็รอซูลเนี่ย ได้กำหนด ให้มีชิริกเล็กเนี่ยเพื่อจะให้เรารู้ว่า พฤติกรรมแบบไหนมันเข้าข่ายชิริกเล็กพฤติกรรมแบบไหนมันเข้าข่ายชิริกใหญ่หรือพูดกันง่ายๆว่ามันเป็นการพูดเพื่อแบ่งประเภทของชิริกเท่านั้นเอง แต่ผลลัพธ์ในวันกิยามะห์นั้นมันหนักหนาสากันเหลือเกิน มันรุนแรงมากๆถึงแม้ว่าจะเรียกว่าชิริกเล็ก เพราะมันคือบาปที่รองจากชิริกใหญ่ วะลยาซุบิลละห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกอีกนะว่า อะลาอุคบิรุกุมบิมาฮุวะอัควะฟุอะลัยกุมอินดีมินันมะซีฮิดดัจญาล เอาไหม ฉันจะบอกให้กับพวกท่าน ให้รู้ถึงเพศภัยอันตรายที่น่ากลัวที่สุดณที่ฉันเลย ฉันกลัวอะไรมากที่สุดและกลัวมันยิ่งกว่าดัจญาลอีก พวกท่านอยากรู้ไหม ฉันกลัวบาปที่ฉันจะพูดถึงต่อไปเนี่ยยิ่งกว่าดัจญาลอีก เพราะดัจญาลเนี่ยเวลามันมาเนี่ย วันปรากฏตัวเนี่ยผู้ศรัทธาจะรู้ทั้งหมด ลักษณะของมันจะมีกาฟารอหรือว่าคำว่ากาเฟติดที่หน้าผาก ตามันจะเสียอยู่ข้างหนึ่ง ลักษณะของมันจะเตี้ย จะหัวเถิกจะผมหยิกจะขาโกง ในหะดีษบอกอย่างชัดเจนถึงรูปร่างอัปลักษณ์ของมันแต่มันมีพลังอำนาจบางอย่างที่อัลลอฮ์ได้ให้กับมัน มุสลิมผู้ศรัทธาจะรู้ทั้งหมดและหลีกหนีออกห่างจากมัน แต่ชิริกเล็กเนี่ย ไม่มีใครรู้ ยากมากที่จะตรวจสอบ ฉันจึงกลัวเหลือเกิน ว่าจะประสบกับพวกท่านยิ่งกว่าการมาของดัจญาล แล้วบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าบาลาเอาครับรอซูลุลลอฮ์บอกพวกเรามาเลยพวกเราน้อมรับสมิอะนาวะอะตอนา สิ่งใดก็ตามที่รอซูลบอกสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์บอกเราขอน้อมรับและเชื่อฟังนี่คือพฤติกรรมของบรรดาซอฮาบะห์ กอละอัชชิรกุลคอฟี ชิริกเล็กตรงนี้ก็คือชิรกุลคอฟี ชิริกที่ซ่อนเร้น แสดงว่านบีเรียกมันว่าเป็นชิริกด้วย และเป็นชิริกซ่อนเร้นด้วย คือมันซ่อนอยู่ในหัวใจของคนคนที่โอ้อวดยังไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังโอ้อวด ไม่รู้ตัว แต่การงานของเขาโมฆะหมดแล้ว การงานของเขาได้โมฆะหมดแล้วและนบีก็ได้ยกตัวอย่างชิรกุลคอฟีเนี่ย ชิริกที่มันซ่อนเร้นอยู่ในหัวใจของคนคนหนึ่งนบีบอกว่าไอยะกูไอยะกูมัรรจุลุฟยุศ็อลลีฟยะซีดุศอลาตะฮูลิมายะรอมินนะซอริรรจุล คือคนคนหนึ่ง เขายืนละหมาด แล้วเขาก็ทำละหมาดของเขาอย่างดี เพราะ คนอีกคนหนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ กำลังอวดคนอีกคนหนึ่งอยู่ถือศีลอดก็อวดคนนั้นอยู่ จ่ายซอดากอฮ์ก็อวดคนนั้นอยู่เพราะคนนั้นกำลังมองคนนี้กำลังมองอยากจะให้คนนั้นชมอยากจะให้คนนี้ชม นี่แหละครับคือชิรกุลคอฟี ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเตือนพวกเราให้รู้ถึงเพศภัยและอันตรายของมัน